จงหา yp นะคะของ สมการเชิงอนุพันธ์ต่อไปนี้นะคะ เอา yp อย่างเดียว คราวนี้คุณเห็นไหมว่า fx ของคุณมันคือ sec x กับ tan x ใช้วิธีแปรผันของใช้วิธีเทียบสัมประสิทธิ์ได้ไหม shortcut ได้ไหม ไม่ได้ แต่ถ้าจะใช้ integrate สืบเนื่องใช้ได้นะ แต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้อง integrate สืบเนื่องข้อนี้ใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าคุณมี d กำลัง2บวก1แยกตัวประกอบไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะนี้เหลือทางเดียว ต้องใช้วิธีแปรผันของพารามิเตอร์นะคะ ฉะนั้นแปรผันของพารามิเตอร์ต้องหา yc นะคะ ซึ่ง yc คุณก็ต้องหาจากสมการช่วย สมการช่วยข้อนี้ก็คือ m กำลัง2บวก1เท่ากับ0นะคะ หาค่า m ได้2ค่าก็คือบวกลบ i ฉะนั้น yc คืออะไรคะ บวกลบ i เนี่ย c1 cos x บวก c2 sin x นะคะ แสดงว่า y1 y1 y2 ของคุณ y1 ก็คือ cos x y2 ก็คือ sin x นั่นเอง ฉะนั้นกำหนดคำตอบ yp yp ก็ต้องมีค่าเท่ากับ v1 y1 บวก v2 y2 ใช่ไหมคะ ก็คือ v1 cos x บวก v2 sin x นั่นเอง โดยแล้วเราก็จะต้องหาค่า v1 v2 ให้ได้ เนื่องจากเป็นสมการเชิงอนุพันธ์ระดับ 2 เวลาคุณ set equation จะได้ 2 สมการเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นสมการที่ 1 เท่ากับ 0 สมการที่ 2 จะเท่ากับ fx หารด้วย a 0 x นะคะ เสร็จได้ 2 สมการอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ สมการแรกของคุณก็จะได้ ทั้ง 2 สมการจะมีอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ y 1และอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ y 2ของ v 2นะคะโทษทีค่ะ อนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 1และอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 2ส่วนค่า y เนี่ยบรรทัดแรกจะเป็น y เลย ส่วนบรรทัดที่ 2 จะเป็นอนุพันธ์ครั้งที่ 1 นะคะ เนื่องจากมันมีแค่ 2 สมการ ฉะนั้นตัวล่างเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ fx หารด้วย a 0 x ตอนนี้ fx มีค่าเท่ากับ sin x tan x แต่ a 0 x มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ ฉะนั้นก็เลยได้แบบนี้ขึ้นมา เนี่ยคุณใช้สมการได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือแค่หา y หา v 1อนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 1กับอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 2เท่านั้นเอง คุณทราบ y 1 y 2คุณรู้แล้วว่า y 1คืออะไร y 2คืออะไร ฉะนั้นอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ y 1หาค่าได้ไหม ได้ อนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ y 2หาค่าได้ไหม ได้นะคะ คุณก็แทนค่าลงไป นะคะ หา v 1หาอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 1นะคะ ก็เขียนเมทริกซ์ขึ้นมาเลยนะคะ Cramer Rules นะคะ v 1ก็คือ x ของเรานั่นเอง คุณก็เอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่ฝั่งขวามือของสมการไปแทนตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ x นะคะ ก็ได้เป็น 0 กับ sec x tan x ใช่ไหมคะ ตัวนี้คุณก็ใช้สัมประสิทธิ์ของอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 2ได้เลยนะคะ ตัวละหารก็เป็นสัมประสิทธิ์ของอนุพันธ์ทั้งสองตัวนั้นนั่นเองนะคะ y 2เมื่อกี้ y 2มีค่าเท่ากับ sin x ใช่ไหมคะ ฉะนั้นอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ y 2จะมีค่าเท่ากับ diff sin ได้ cos เนี่ยค่ะก็ได้ cos x นะคะ y 1มีค่าเท่ากับ cos x y 2มีค่าเท่ากับ sin x แทนค่าลงไปนะคะ อนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ cos x ได้ลบ sin x อนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ sin x ได้ cos x เนี่ยค่ะเมทริกซ์ของตัวหารคุณก็ได้ขึ้นมาจากนั้นคุณก็หา determinant ของทั้งตัวตั้งและตัวหารนะคะ2คูณ2วิธีการหาก็คือคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบได้เลยนะคะ คูณลงเป็นบวก แต่ว่า0คูณ cos x ได้0นะคะ อ่ะ ต่อไปคูณขึ้นเป็นลบนะคะ คุณก็จะได้เป็นลบ sin x sec x tan x นะคะ ส่วนตัวหารนะคะ คูณลงเป็นบวกก็ได้ cos กำลัง 2x คูณขึ้นเป็นลบ ลบเจอลบเป็นบวกก็ได้เป็น sin กำลัง 2x cos กำลัง 2x บวก sin กำลัง 2x ได้ 1ค่ะ sec x มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน cos x นะคะ sin x ส่วน cos x มีค่าเท่ากับ tan x นะคะ ฉะนั้นอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 1จะมีค่าเท่ากับลบ tan กำลัง 2x ฉะนั้นหา v 1ได้ไหม v 1ก็จะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตลบ tan กำลัง 2x dx นะคะ ซึ่งอินทิเกรตลบ tan กำลัง 2x dx อินทิเกรตออกมาแล้วจะได้ x ลบ tan x นะคะ จากนั้นหาอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 2นะคะก็คือตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในระบบสมการของเรานั่นเองนะคะ ก็ใช้ Cramer Rules อีกทีหนึ่งคราวนี้ไอตัวสัมประสิทธิ์ที่อยู่ฝั่งขวามือของสมการต้องไปแทนในตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ y หรือของอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 2นั่นเองนะคะ ส่วนตัวหารจะเหมือนเดิม นะคะ คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะคะ วิธีการหาเมทริกซ์วิธีการหา determinant ของเมทริกซ์2คูณ2นะคะ ฉะนั้นคูณลงก็ได้เป็น cos x sec x tan x ใช่ไหมคะ แต่ sec x มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน cos x ฉะนั้น cos x กับ cos x ก็จะตัดกันไปก็จะเหลือแค่ tan x นะคะ ส่วนคูณขึ้นเป็นลบ0คูณกับลบ sin x ลบจะลบเป็นบวกแต่0เจอ sin x ก็ได้0นะคะ ฉะนั้นด้านบนก็จะเหลือ tan x ด้านล่างได้ 1 เหมือนเดิมถูกไหมคะ เพราะว่า determinant ที่เป็นตัวหารเนี่ย ทั้งของ พจน์แรกที่เราหากับพจน์หลังเนี่ยมันหน้าตาเหมือนกัน นะคะ จากนั้นเราก็จะหา v 2ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าอนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 2มีค่าเท่ากับ tan x ฉะนั้น v 2หายังไง อนุพันธ์ครั้งที่ 2 อนุพันธ์ครั้งที่ 1 ของ v 2มันก็คือ dv 2 by dx นั่นเอง ฉะนั้นถ้าจะหา v 2ก็คือ จับอินทิเกรตเทียบกับ x เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ให้โจทย์นะ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ยค่ะ เราก็จับอินทิเกรตออกมาก็จะพบว่ามีค่าเท่ากับลบ ln ของ cos x นะคะ ฉะนั้น yp ได้แล้วเนี่ย เราได้ทั้ง v 1และ v 2แล้วถูกไหมคะ ฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ yp มีค่าเท่ากับ v 1 y 1บวก v 2 y 2คุณก็แค่แทนค่าฟังก์ชัน v 1และ v 2ลงไป ก็เสร็จเรียบร้อย นะคะ